วันนี้เราไป outing ที่ระยอง ทั้งออฟฟิศ มันมีฝุ่นดูเลย
ไหน
และกันนะ ไป
เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนล้อมันเบี้ยวอะ
<laughs>
ล้อไม่หมุน หมุนหมุนล้อเดียว
ช่วงเช้าก่อนไประยอง ไปกินข้าวแล้วก็
วันนี้นะครับมาเลี้ยงออฟฟิศเขาเรียกว่าอะไรนะมามาอะไรนะดีมเขาเรียกว่าอะไรนะ
Outing
outing outing มาสามบริษัทนะวันนี้มาทั้ง Guy Haru Family มาทั้งกุมารเงินกุมารทอง มาทั้งออฟติวันแปดร้อยคนนะวันนี้ นี่ดูเอาเองครับนี่นี่ยังมาไม่หมดนะ เหลืออีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนที่จะต้องตามมา อันนี้เรามาก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ระยองนะครับ
ที่ไหน
ระยอง
ที่ไหน
กูอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษมึงก็จะมาถามกูย้ำๆอยู่นั่นแหละนี่ที่นี่แหละครับ เดี๋ยวไปไปดูกัน เจ้านายครับไอ้เขาบอกว่าไอ้มา outing อ่ะไอ้ดีมบอกว่าขอได้ทุกอย่างคนละหนึ่งอย่างทิศก็เลยมาขอก่อนเพื่อน
ขออะไร
ยางรถสี่เส้นก็
ได้โบนัสก็ไม่ต้องเอาเนาะโบนัสก็ไม่ต้องเอาเนาะ
ไอ้ดีมมึงบอกขอได้ทุกอย่างของขวัญไม่ได้เตรียมมา
ก็นี่ไงได้ไง
ก็แต่เจ้านายมาแลกกับโบนัส
ยางรถได้เดี๋ยวจัดให้
โอเค
แต่ไม่ได้บอกนะว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือยางไม่เปอร์เซ็นต์
รถปิกอัพนะครับ ถ้าใครจะกรุณาก็ที่อยากให้ใส่ยางรถก็ติดต่อมาทางบริษัทกายฮารุนะครับ ติดต่อมาทางบริษัทกายฮารุนะครับ
แล้วสุดท้ายก็เป็นภาระภาระบริษัทต้องมานั่งตอบไลน์ให้ให้ความความต้องการส่วนตัว
เรากำลังไปทำเค้ก
วันนั้นมีวันเกิดใครบ้าง
น้องอามกับพี่ชิดวันนั้นจัดเต็มให้พี่ชิดเลยเค้กอยู่ไหนรอพี่เขาก่อนรอพี่เขาก่อน มาดูงานของคีรินกัน
มันเยอะเกินไป
ทำอะไร โอ้โห คีริน มาดูงานในเดนกัน จะทำธีมอะไร
ธีมอะไรก็ได้
เหมือนคีรินเป๊ะเลยสีเดียวกันด้วย
คุ้มค่าครีมฉันรู้แล้วทำธีมอะไร
ทำธีมอะไร
ซิกสี
เอโย ในล่าจะทำเป็นธีมทะเล คีรินจะทำแบบ rainbow
วันนั้นจัดเต็มให้พี่ทิศเลย
เอเดน สวยไหมชื่อ Opposite of สวย
เอเดนว่าของเอเดนก็สวยอยู่นะ
สวยไหมชื่อ
ช่วยหน่อย
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ช่วยยุ่งมากกว่า ของเนล่าสวยสุดแต่ของเอเดนอะเละสุด
Happy birthday กันอย่างนี้เหรอ
Happy birthday พี่ทิศ
อ่ะ Happy birthday Happy birthday มาอะไรอย่างนี้
อะไร ขอมือ
Happy birthday นนลุงอ้ำลุงอ้ำ
ลุงอ้ำก็เมื่อวานมันเกิดลุงอ้ำนะ
เมื่อวานลุงอ้ำเมื่อวาน
Happy birthday ครับลุงอ้ำ
ครับ
มีสองตัวไหม
อ๋อมีสองตัวขอบคุณครับ
นี่ มันเกิดลุงอ้ำมา
อะไรนะ เดี๋ยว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  ภาษาซับ โอเค อวยพรยัง
เอเดนอวยพรว่า ขอให้เป็นคนดี
ขอให้คนดีขอให้คนดี
อวยพรคนนี้ขอให้คนดีแล้วอะไรต่อ
ขอให้คนดีดี
Happy birthday ลุงอ้ำนะครับลุงอ้ำอยู่ที่นี่เข้าปีที่แปดแล้วนะตกใจมากเลยเจ็ดเหรอบ้า หกหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ่าหกหนึ่งก็ต้องตอนนี้หกแปด
สิก็แปดหกแปดลบหกหนึ่งเท่าไหร่
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดนะ
แล้วไปนับหกหนึ่งได้ไงเราเข้าหกหนึ่งก็ต้องนับหกสองถึงจะเป็นปีหนึ่งไง
ใช่เหรอ
เออ
นับอย่างนั้นเหรอ
นี่นับอย่างนี้มาตลอดเหรอ
โอ้ถ้างั้นอายุเราก็ยังไม่ถึง
ใช่
เราต้องลบลบออกอายุเท่านั้นไหน
ปีนี้เกิดวันไหนเนี่ย ปีที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
แม่อ้ำเกิดวันนี้อะไร
พี่อ้ำยี่สิบสามเฮ้ยพี่อ้ำยี่สิบเอ็ดห่างกันสามวัน
สี่วัน
มันมีฝุ่นดูหน่อย
ไหน
มันมีฝุ่นดูหน่อย วันนั้นจัดเต็มให้พี่ทิศเลย
รอข้างหน้าแอบรอนี่หยุดหยุดหยุดแอบรอแอบ
รอให้พี่ทิศล้างหน้าล้างตัวก่อนพอกำลังจะเดินออกมา พวกเราจัดเต็มให้พี่ทิศเลย
เอาชุดมาให้หน่อย จะอาบน้ำ ไม่ล้างแล้วนะเพิ่งล้างเสร็จตะกี้นี่ เอาชุดมาให้หน่อย กูกลับกูไม่ไม่ไปแล้วนะระยองไม่ไปแล้วเอ้า ไปยังไงล่ะระยองระเยง
เมื่อกี้ใครกำกำ
ฝีมือใคร
ใครโดนเป้าเต็มๆไอเดนเหรอ
สุดยอด
โรงแรมสบายมากสวยมากอยู่ริมทะเลเลยแล้วอย่างแรกที่เราไปเล่นคือทะเล พี่ตูนไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยอาบ
พี่ตูนเอามาแปดชุดลูก
วันนั้นเรนเล่นบานาน่าโบ๊ทเรนไม่กลัวเลย ไม่ต้องเอาเร็วมากนะครับไม่เอาเร็วเรนไม่กลัวเลย
ช้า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 
ยายกระดิ่งยากกระดิ่งยาก บานาน่าโบ๊ทก็สนุกมากที่จะเขย่าเขย่าทำให้มันยากขึ้นแล้วก็เพื่อนบอกอยากลงแล้วเอเดนบอกไม่ไหวกลัว
ใครกลัวสุด
เอเดน
คนที่กลัวที่สุดคือเอเดน
พี่กินยา พี่กินยาพี่กินยา
มันไม่กลัวเลย
ตอนแรกคิดว่ามันลึกมาก
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ละ
โอเค เมื่อกี้ไม่เร็วเลย
แบบนั้นไม่เร็วเลยพี่ไม่เร็วพี่พี่ไม่เร็วพี่ไม่เร็วเลยพี่พี่เอาลง เอาลงเลยมาเลยพี่ไปเลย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  ไปแล้วไปเลยไปไปไปสู้เข้าไปไปไปสู้เข้าไปไปไปสู้เข้าไปไป พี่ ไป สนุกมากเลยอ่ะเร็วเกินไปไม่เร็วเลยพี่เร็ว มันเร็วมาก บานาน่าโบล่าสนุกมาก ไม่กลัวแล้ว
อันนี้แหละลงจริง อันนี้แหละลงจริง
สนุก
วันที่สองไม่มีอะไรทำก็เลยไปขี่ เอ ที วี สนุกมาก
อ๋อเดี๋ยวเขามานำ
ต้องแล้วล่ะไม่งั้นเราน่าจะหลงอยู่ในเนี้ย
ล่า
ถ่ายไปเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วไปตัดยังไงอ่ะ พี่ก็ต้องดูทั้งหมดเหรอ
ปกติก็พี่ก็ดูทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อยมานั่งเลือกแต่ถ้าสมมติอันไหนที่เราแค่แบบถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็สักสิบวิสิบห้าวิเท่านี้ก็พอ หยุดไหมเหรอพี่
ก็พี่ไม่แน่ใจว่าเรามาถูกทางเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าเรานำแบบเราไม่รู้ว่า เราจะไปไหนอ่ะ
สนามก็ไม่รู้เนี่ย
ถูกไหมพี่ลิน
เพราะจริงๆซาเล้งต้องนำเรา เอาเขาเลี้ยวกลับหมดเลย เขาเลี้ยวกลับ
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
ปิดเต็ม
ไปดูดิวิวข้างล่าง
ไม่ดูใครข้างหน้า อุ้ยทำไมล้อเป็นอย่างนี้
ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือล้ออีกข้างหนึ่งสมมุติฝั่งขวาไปด้านนี้ฝั่งซ้ายไปด้านนี้
เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนล้อมันเบี้ยวอ่ะ
<laughs>
ล้อสะบัดป่ะพี่กาย
ล้อไม่สะบัดล้อไม่หมุน หมุนหมุนล้อเดียว ตะกี้ล้อล้อด้านนี้ไปด้านนี้
เอาเราต่อเลย
เรื่องอะไร
เอาเรื่องพี่ไง
อ๋อ มันอย่างสายอาชีพเรามันส่วนใหญ่งานมันอยู่ในเมืองใช่ไหมก็ส่งไปสมัครสมัครขอฝึกงาน แล้วก็ได้ได้ฝึก แล้วก็ขออยู่ต่อแล้วก็ได้อยู่ต่อ
ไม่ตัวนั้นเด็กสุด
ไหน ฟอ อาร์ ม
อ่านไม่ออก
ฟาร์มกวาง เกษตรสิริ
อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือน
จับจมูกใช่ไหม
ดึงชักเกอร์
เอาเขาเขากลัวหรือเปล่า
ใครจะเอาไปเลี้ยงที่คลองสิบห้า
พักก่อนนะทุกอย่างจะไปอยู่คลองสิบห้าไม่ได้ไงฮะ คลองสิบห้าจะไม่มีที่ให้คนอยู่แล้วกวางอะไรอีกนะ
ตอนนี้มีพวกงูเหลือม
ยี่สิบสาม
มันมากินกบ
มันต้องไปทำงานแล้ว
วัว
วัว
หมู ตรงไหนที่ให้คนอยู่
เออาทุกอย่างจะไปยัดอยู่ในคลองสิบห้าใช่เหมือนซื้อที่ดินแบบพันไร่ อืม
หกไร่
มีอยู่หกไร่นั่นแหละ ที่นี่เขาว่าว่าขออะไรก็ได้หมดเลยแม่ ลองดู
ไม่ได้ค่ะด้วย สนุกกว่าอีก
กว่าเยอะเลย
โอ้ฟักแตงโม
ซิ่งมากเลยแตงโม
ปีที่แล้วสนุกมากเลย รับรองว่าปีนี้สนุกกว่าเดิมแน่นอน
หนึ่งปีผ่านไปไวจริงๆ แป๊บๆก็หมดปีแล้ว หลายอย่างอาจไม่เป็นไปตามที่หวัง บางเรื่องเนี่ยก็ยังค้างคาอยู่ เผลอแป๊บเดียว จากเราบอกเดี๋ยวก่อน กลายเป็น เฮ้ย นี่มันครบปีแล้วเหรอเนี่ย เราอยู่กันมา เจ็ด ปีแล้ว ปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีที่ แปด ถ้าเปรียบเป็นเด็กก็คงถือว่าเป็นเด็กเล็กที่ไม่เล็กมากแล้ว ขอบคุณพี่ๆแม่นมออนไลน์ทุกคนที่ช่วยกันเลี้ยงมาผ่านหน้าจอ ปี สองพันยี่สิบหก นี้เราคงมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเรื่องจะเป็นแบบไหน กายฮารุและสามกุมารก็คงต้องลุ้นไปพร้อมๆกับพี่ๆนั่นแหละ ว่าไดอารี่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ สิ้นปีบทสรุปจะเป็นแบบไหน
พี่ๆแฟนคลับทุกๆคน ดูเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ